สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องธรรมะสร้างสุขด้วยนะครับ วันนี้ขอนำเรื่องราวแห่งศรัทธามาเล่าสู่กันฟัง เกี่ยวกับการขอขมาเทพเทวดา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ที่คนโบราณเชื่อว่าเป็นการแก้กรรมหนัก เปิดทางชีวิตใหม่ให้เบาบางจากทุกโศกโรคภัย และเชื่อว่าจะนำความร่มเย็นรุ่งเรืองมาสู่ผู้ปฏิบัติครับ ตามความเชื่อโบราณ สิบหก ชั้นฟ้า คือที่สถิตของเหล่าเทวดาผู้รักษาสวรรค์และโลก ส่วน สิบห้า ชั้นดิน คือภพภูมิแห่งเจ้าที่ เจ้าทาง วิญญาณ และผู้มีบุญคุณทั้งหลายที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์ การขอขมาเชื่อว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อเทพยดาทั้งหลาย รวมถึงการยอมรับผิดที่เราอาจเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว เพื่อให้ท่านอโหสิกรรม และเปิดทางบุญให้เราก้าวไปข้างหน้า คำว่าขอขมา หมายถึงการยอมรับผิดและกล่าวขออโหสิกรรมต่อผู้ที่เราได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เพื่อแสดงความสำนึกผิด ลดทิฏฐิมานะ และคืนความสงบสุขทั้งแก่ตนเอง และผู้ถูกล่วงเกินในภาษาไทย ขมา มาจากภาษาบาลี ขมะ ที่แปลว่า การให้อภัย การยกโทษ ดังนั้น การขอขมา ก็คือการแสดงความนอบน้อม เพื่อให้ผู้ที่เราได้ล่วงเกิน อโหสิกรรมแก่เรา ในสังคมไทยมีความเชื่อว่าหากใครทำกรรมไม่ดีเอาไว้ ชีวิตมักจะมีเคราะห์ มีอุปสรรค การเงินติดขัด ความรักไม่ราบรื่น หรือเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ หลายคนจึงนิยมทำพิธีล้างกรรมเพื่อความสบายใจ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ คำว่ากรรมในพระพุทธศาสนาหมายถึงการกระทำที่เกิดจากเจตนา ไม่ว่าจะเป็นการคิด การพูด หรือการทำ เมื่อเรามีเจตนาก่อสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมกลายเป็นกรรมที่ส่งผลในภายหน้า กรรมที่ดีเรียกว่ากุศลกรรม นำพาความสุขมาให้ ส่วนกรรมที่ไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรม นำมาซึ่งความทุกข์และอุปสรรค ดังนั้นชีวิตของเราในปัจจุบันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลพวงจากการกระทำทั้งในอดีตและปัจจุบันที่สะสมกันมา เมื่อมนุษย์ตระหนักว่าตนเองอาจได้เคยล่วงเกินผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นต่อพ่อ แม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อนมนุษย์ สัตว์โลก หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การกระทำเหล่านั้นทิ้งร่องรอยไว้ในจิตใจ และกลายเป็นเหตุแห่งความกังวล เราจึงมีประเพณีอันดีงามที่เรียกว่า การขอขมา การขอขมาคือการยอมรับผิด เปิดใจต่อผู้ที่เราได้ล่วงเกิน เพื่อขอโทษ ขออโหสิกรรม และขออนุญาตเริ่มต้นใหม่ เป็นการชำระจิตใจให้สะอาด ลดความหนักอึ้ง และสร้างความสบายใจให้เกิดขึ้นทั้งต่อผู้ขอและผู้ถูกขอ ในพระพุทธศาสนาเน้นว่าการขอขมาเป็นการชำระจิตใจ ผู้ที่ทำผิดควรยอมรับความผิด เปิดใจขอโทษ และตั้งใจไม่ทำผิดซ้ำ ส่วนผู้ถูกขอขมาก็ควรให้อภัย ไม่ผูกเวร การกระทำเช่นนี้เรียกว่าอโหสิกรรม คือยกโทษ ลบล้างการผูกเวรนั้นให้หมดไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร แต่ระงับได้ด้วยความไม่จองเวร ดังนั้นการขอขมาคือการเดินออกจากวังวนแห่งเวรกรรม ความสำคัญของการขอขมาเป็นการยอมรับผิด ทำให้ใจเราอ่อนโยน ลดอัตตา ไม่ปกปิดความผิด เป็นการเยียวยาความสัมพันธ์ เมื่อผู้ถูกล่วงเกินรับรู้ความจริงใจ ความสัมพันธ์ก็กลับมาดีขึ้น เป็นการคลายเวรกรรม ตามหลักพุทธศาสนา ความผูกโกรธพยาบาทเรียกว่าเวร การขอขมาคือการขอให้ยุติเวร ไม่สืบต่อเป็นกุศลทางจิตใจ ที่รู้จักขอขมา เป็นใจที่น้อมสู่ความดี เกิดความสงบและเมตตา ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะมนุษย์ทั้งหลายย่อมผิดพลาดได้ ไม่มีใครไม่เคยทำกรรมไม่ดี ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว หลายคนจึงรู้สึกว่าชีวิตไม่ราบรื่น ประสบปัญหามากมาย เช่น การงานติดขัด ครอบครัวไม่สงบ เจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือการเงินไม่มั่นคง จึงเกิดความเชื่อเรื่องการล้างกรรม การล้างกรรมในมุมความเชื่อของชาวบ้าน อาจหมายถึงการเข้าพิธีกรรมต่างๆ เช่นการสวดมนต์ ล้างเวรล้างกรรม การอาบน้ำมนต์ การถวายสังฆทานใหญ่ หรือแม้กระทั่งการขอขมาต่อเทพเทวดา สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ใจเบา และเกิดพลังบวกขึ้นในชีวิต แต่ในมุมมองพระพุทธศาสนาแท้จริงแล้ว การล้างกรรมคือการไม่สร้างกรรมชั่วใหม่ และการทำกรรมดีเพิ่มเติม เมื่อบุญมากขึ้น กรรมชั่วย่อมเบาบาง เปรียบเหมือนหยดเกลือที่ตกในแม่น้ำใหญ่ ย่อมไม่ทำให้น้ำมีรสเค็มแรงนัก ดังนั้น การล้างกรรมแท้จริงคือการสำนึกผิด หยุดทำชั่ว ทำความดีต่อเนื่อง ขออนุโมทนาบุญ หากมีคำใดที่ไม่เหมาะสมในการอ่านสังคายนาในครั้งนี้ ผู้บรรยายขอขมาต่อพระคุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ และบรรพบุรุษ รวมถึงเทพเทวดา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่มนุษย์ทั้งสิ้นเคยล่วงเกินโดยไม่ตั้งใจ ขอจงให้เป็นอภัยทานด้วยเทอญ
และฝึกจิตให้สงบ เมื่อนั้นกรรมเก่าที่เคยทำก็จะอ่อนกำลังลง และจิตใจเราจะค่อยๆพ้นจากความทุกข์ กรรมคือผลของการกระทำ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง การขอขมาคือการเปิดใจยอมรับผิด สร้างความบริสุทธิ์และความเมตตา การล้างกรรมที่แท้จริง คือการหยุดทำบาป ทำความดีอย่างสม่ำเสมอ และฝึกจิตให้อยู่กับธรรม รูปแบบการขอขมา หนึ่ง ขอขมาต่อพระรัตนตรัย เป็นการแสดงความสำนึก หากเคยประมาทในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เช่นพูดจาดูหมิ่น ไม่เคารพ หรือทำผิดศีลธรรม สอง ขอขมาต่อบิดามารดา พระพุทธศาสนาถือว่าพ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูก การล่วงเกินท่าน ไม่ว่าจะคำพูดหรือการกระทำ ถือว่าหนัก การกราบขอขมาพ่อแม่จะเป็นการล้างบาปในใจ และเป็นสิริมงคลสูงสุด สาม ขอขมาต่อครูบาอาจารย์ เพราะอาจเผลอล่วงเกินครูทั้งทางโลกและทางธรรม ซึ่งครูถือเป็นผู้มีพระคุณ สี่ ขอขมาต่อเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อไทย เรามีเจ้าที่เจ้าทาง เทวดารักษาตัวรักษาบ้าน การทำผิด เช่น พูดจาลบหลู่ หรือทำสิ่งไม่เหมาะสมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อาจถูกมองว่าเป็นการล่วงเกิน การขอขมาเป็นการคืนความเคารพ ห้า ขอขมาต่อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เช่น คนรอบตัว เพื่อนร่วมงาน คู่ครอง รวมถึงสัตว์ที่เราเคยเบียดเบียน โดยรู้หรือไม่รู้ เพื่อให้ใจเราสะอาดเบาสบาย และพร้อมเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีงาม
ท่านผู้ฟังสามารถตั้งจิตกล่าวคำขอขมากรรมได้ดังนี้ คำกล่าวขอขมากรรม ข้าพเจ้าขอกราบขอขมา ต่อพระรัตนตรัย ขอขมาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้เวรภัยทั้งหลายจงดับสิ้น ขอให้กรรมเก่าทั้งปวงคลายกำลัง และขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญา หยุดสร้างกรรมชั่วใหม่ เร่งสร้างแต่กรรมดี เพื่อความสุข ความเจริญทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเถิด เมื่อทุกท่านได้ตั้งใจล้างกรรมแล้วไม่ว่าจะด้วยการขอขมาการทำบุญการภาวนาหรือการตั้งใจละเว้นสิ่งผิดทั้งปวง จิตใจย่อมสะอาดผ่องใสขึ้น ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงโปรดเป็นพยานรับรู้ในเจตนาอันบริสุทธิ์ของท่านผู้ฟังทุกคนในวันนี้ ขอให้กรรมหนักที่เคยก่อ จงผ่อนคลายเป็นเบา กรรมเบาจงมาลายหายสิ้น กรรมร้ายทั้งหลายอย่าได้มีอำนาจตามทัน ให้เหลือไว้แต่เพียงร่องรอยแห่งธรรม ที่คอยสอนใจให้ท่านไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ขอให้แสงสว่างแห่งธรรมะ นำทางทุกท่านให้พ้นจากความมืดมน ขอให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีงาม การงานก้าวหน้ามั่นคงมั่งคั่ง ครอบครัวอบอุ่นเปี่ยมสุข สุขภาพแข็งแรง มีแรงกายแรงใจในการสร้างบุญกุศลต่อไป นับจากวันนี้ ขอให้ทุกลมหายใจของท่านเต็มไปด้วยพลังแห่งความเมตตา ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ทุกความตั้งใจงดงามประสบผลสำเร็จโดยง่าย และขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นในวันนี้ จงคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายพ้นเคราะห์กรรมทั้งปวง พบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิต เจริญรุ่งเรืองสมหวังและเปี่ยมด้วยความสุขความสงบตลอดไป สาธุ